เดี๋ยวเราจะทำกันรอยนะคะ เป็นกันรอยบังลมนะคะ ตัวนี้เป็นบังลมแล้วก็ตัวนี้เป็นใต้เบาะนะคะ ตัวนี้เป็น Click สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะคะ จะอยู่ในระหว่าง สาม ปีนี้นะคะ อันนี้นะคะค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ ค่อนข้างเก่าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราเลือกเป็นสีเทามาในการสอนนะคะ ตามจริงแล้วนะคะ ตัวหลักของเราจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้อ่ะตามจริงตัวหลักของเรานะจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเพื่อการสอนที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นสีเทานะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ ตัดแยกส่วนนะคะ น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ตัวนี้ไว้เช็ดคราบมันคราบแว็กได้ดีเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ให้ใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วล้างน้ำยาล้างน้ำยาออกนะคะ ทำเหมือนล้างจานเลยค่ะ ไดนะคะ ไดร้อน ไดเป่าผมนะคะ ใช้ได้นะคะ ผ้าเอาไว้เช็ดคราบสกปรกนะคะ แล้วก็ผ้าเอาไว้ลูบชิ้นงานนะคะ part นี้เราก็จะมาสอนเป็นกันรอยตัวบังลมนะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นคอนโซลมอไซค์คลิกนะคะ ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มทำความสะอาดนะคะ อันนี้จะทำความสะอาดด้วยน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ จะใส่ปริมาณหนึ่งต่อสามโดยปริมาณนะคะ แอลกอฮอล์อาจจะไม่มากขนาดนั้นนะคะ หรือถ้าเกิดไม่มีนะคะ ก็คือให้ใช้เป็นเหมือนน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำผสมน้ำยาล้างจานแล้วล้างออกนะคะ แล้วก็เป่าให้แห้งก่อนนะคะ เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ เช็ดให้ทั่วนะคะ ตามซอกตามอะไรนี้เช็ดให้ทั่วนะคะ เช็ดให้ทั่วล้างมือเราด้วยนะ ล้างมือเราให้สะอาดก่อนจับชิ้นงานด้วยนะคะ อันนี้ชิ้นงานก็คือจะออกแบบมาให้ติดทีละครึ่งนะคะ เพื่อให้การติดตั้งเนี่ยเป็นไปได้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ที่ซื้อชิ้นงานไปนะคะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มเป็นชิ้นงานตัวนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้นะคะ จะอยู่ช่วงโค้งด้านนี้นะคะ โค้งฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ คือถ้าเกิดเวลาเราเล็งเนี่ย มันเบี้ยวมาทางนี้ ชิ้นงานมันก็จะเอียงมาทางนี้ ฉะนั้นพยายามให้มันตรงที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ อ่า งานเลง ตรงนี้เวลาทำก็คือต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ งานสติกเกอร์ต้องใจเย็นนะ ถ้าเกิดว่าอีกชั่วโมงนึง เรามีนัดกับเพื่อนจะไปไหนหรือต้องรีบซื้อของไปให้แม่หยุดเลยนะคะ ห้ามทำนะคะ ก็ค่อยๆไล่มานะคะ อย่าข้ามไปข้ามมานะคะ พยายามไล่บนไล่ล่างนะคะ ให้มันไปเสมอกันนะ เนี่ยนะคะ ไล่บนไล่ล่างให้มันไปเสมอกันนะคะ เนี่ยอย่างมุม อย่างมุมตรงนี้นะคะ มันมียับนี่ก็ใช้เล็บเลยนะคะ ถ้าไม่ถนัดนะคะ เอาการ์ดนะคะ สัก สองสาม ใบนะคะ หุ้มผ้าแล้วก็รีดได้นะคะ พอมาตรงนี้นะคะ ก็คือ ไล่ตรงนี้ให้มันเรียบนะคะ แล้วจับข้างบนให้ตึงนะคะ พอจับข้างบนตึง พอจับข้างบนตึงแล้วรีดขึ้นไป อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวมาเรามาไล่ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาไล่ อ่ะ เนี่ยนะคะ จะไล่ขึ้นบนไปเลยนะคะ ไล่ไปเลย ตรงนี้จะไล่ยากนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นทำนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าพื้นมันไม่เรียบ มันเป็นโค้งหลบ มันเป็นโค้งบุ๋มเข้าไปนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะใช้ไดร์ช่วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามารีดข้างๆก่อน ข้างๆนะคะ อ่า รีด โอเค มุมกำลังดี กำลังดีนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป๊ะอะไรมากนะคะ ให้มันดู ดูสวยก็พอนะคะ ไล่ตรงนี้ โอเค อ่ะ อันนี้มันไม่หายเนาะ มันไม่หาย ใช้ไดร์ช่วยเลยทีนี้ จะทำให้สติกเกอร์นิ่มนะคะ เวลาโดนความร้อนนะคะ พอมันนิ่มเราก็จะรีดง่ายนะคะ เราก็จะเก็บงานได้ง่ายนะคะ พวกมุมอะไรที่ยับมันก็จะหายหมดนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ อ่ะ มันพอมันนิ่มนะคะ เราก็จะไล่ง่ายเลย ไล่ง่ายเลยนะคะ ดึงขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นการเก็บงานนะคะ คือกาวถนอมสีรถมันจะไม่ได้ มีกาวที่แน่นมากเหมือนพวกกาวถาวรนะคะ ฉะนั้นมันจะใช้เวลาเซตตัวประมาณ สามวันนะคะ อ่ะโอเค ชิ้นนี้ผ่านไป ต่อมาเป็น อ่ะ ต่อมาชิ้นที่สองนะคะ เป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ มันจะครอบคลุมขอบนะคะ มาจนถึงข้างล่างนะคะ แต่ทุกตัวจะมีช่องไฟคือจะไม่อยู่ริมมากนะคะ อยู่ประมาณตรงกลางช่วงโค้ง มันริมไปนิดนึง อ่ะ โอเค มันจะไม่ริมมากนะคะ ก็คือยังจะมีช่องไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยนะคะ มันยังมีช่องไฟอยู่นะคะ อ่ะ มันยังเหลือขอบขอบอยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้ รีด รีดข้างบนเสร็จปุ๊บ พับลงมาข้างล่าง อ่ะ พับลงมาข้างล่างนะคะ อ่า พับลงมาก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้มีขอบปิด โอเค เดี๋ยวบางชิ้นงานยังไงรู้สึกว่ามันยังยากอยู่ เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะคะ อ่ะ ชิ้นที่สามต่อมาเป็น ตัวนี้นะคะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนะคะ ผอมอยู่ริม อ้วนอยู่ อยู่ตัวรถนะคะ อ่า เริ่มจากตรงนี้ก่อน แป๊บนึงนะคะ ยังมีคราบน้ำอยู่ เช็ดให้แห้ง เช็ดฝุ่นนะคะ เช็ดฝุ่นให้ ให้สะอาดนะคะ ชิ้นนี้นะคะ เราจะไม่อยู่ขอบมากเกินเหมือนกันนะคะ จะเว้นช่องไฟเข้าไปนะคะ ที่ทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราล้างอัดฉีดนะคะ มันจะได้ไม่เปิดขอบนะคะ เนี่ยนะคะ พอ ติดลงไปปุ๊บเนี่ย เรารีดตรงกลาง ตรงกลางนะคะ ตรงกลาง สมมุติถ้าเราไม่รีดตรงกลางไปรีดริม มันมีโอกาสเบี้ยวสูง สูงกว่า พอเรารีดตรงกลางปุ๊บเนี่ยเราเข้า มันจับ อ่า มัน มันไปตามแนวของสติกเกอร์ที่ออกแบบไว้นะคะ แต่อันนี้รู้สึกจะวางเบี้ยวนะคะ ก็ปรับเป็น ดันขึ้นมานิดนึง ดันขึ้นมา อ่า ดันขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่า เรียบร้อย ก็จะเข้าทรงนะคะ โค้งคลิกตัวนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างบุ๋มเข้าไปเยอะนะคะ แทบจะทุกส่วนเลยนะคะ ที่เป็นคอนโซลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบกันทีหลังนะคะ ติดไปก่อน อ่า ต่อมาเป็น ต่อมาเป็นชิ้นตรงกลางนะคะ ชิ้นนี้นะคะ พอดีตัวนี้ทำเป็นตัวสีดำเอาไว้นะคะ คือถ้าเรานั่งข้างๆเนี่ยจะติดไม่ถนัดนะคะ เราต้องโยกตัวไปนอนบนเบาะเลยนะคะ นี่อยู่ตรงเบาะเลยนะคะ อ่า เล็งตรงกลางนะ อ่า ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่ตรงนี้ อ่า นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นอันเสร็จ ในการติดตั้งของชุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเก็บขอบกันนะคะ เก็บขอบนะคะ ก็คืออย่างตรงนี้นะคะ มันยัง เด้งยับอยู่นะคะ ตรงนี้เปิดขึ้นมานิดนึง อ่ะ อุ๊ย อ่ะ ความร้อนจะทำให้นุ่มแล้วก็กาวเหนียวขึ้นนะคะ บางจุดอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ตอนเก็บไปตอนแรกมัน มันไม่ได้ เพราะว่า มันไม่เข้าที่นะคะ ดึงออกมานะ แล้วเป่า อ่ะ รีดเข้าไปใหม่ โอเค ตรงนี้เป็น อ่ะ เป่า อ่ะ ถ้าเป็นคลิกของปี ที่ทำ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะไม่เป็นเพราะว่า โค้งมันไม่ได้บุ๋มแบบนี้ โอเค แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนิดนึง ยังมีตรงนี้อีกนิดนึง อืม อ่า โอเค อ่ะ คือติดเสร็จ ติดเสร็จแล้ว เก็บขอบเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือว่า งดล้างอัดฉีด สามวัน นะคะ งดล้างอัดฉีด สามวัน แล้วก็ถ้าในวันแรกนะคะ จอด เราติดเสร็จปุ๊บ จอดตากแดดได้สัก สองสาม ชั่วโมงจะดีมาก แล้วคอยเก็บ พวกขอบตามพวกขอบ ตรงไหนที่มันยังไม่เข้าที่ หรือว่าความตึงอะไรที่เรารีดเนี่ยยังไม่เข้าที่มันก็จะเกิดอาการยับแบบเมื่อกี้นะคะ ให้เราเก็บ แบบอ่าให้เก็บแบบ ที่สอนเมื่อกี้ก็คืออาจจะเอาเล็บหรือว่าอาจจะเอาตัวการ์ดนะคะมารีดนะคะ ดึงขึ้นแล้วก็รีดเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะติดยากนิดนึงนะคะ เป็นพอสอนนี้นะคะ เพราะว่ามันมีโค้งบุ๋มเข้าไปนะคะ โอเค part ต่อไปนะคะ จะเป็นใต้เบาะค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่สอนไปนะคะ ฝั่งนี้เป็นสีดำนะคะ พอดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีดำให้หมดนะคะ เนื่องจากสีเทาอันนี้ อ่า เลือกสีนี้มาเพื่อเป็นการสอนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ลืมเลยนะคะ ถ้าเกิดตรงไหนที่เป็นลมนะคะ เป็นแบบ อ่า เหมือนตามดนะคะ ใช้เข็มหรือปลายคัตเตอร์แหลมเจาะนะคะ ไล่ลมได้เลยค่ะ